สวัสดีครับ ลุงหนวดเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาทำน้ำฟักข้าวให้ทานนะครับ น้ำฟักข้าวนะครับ ฟักข้าวคือลูกเป็นอย่างนี้นะครับ พอดีไปเจอที่ตลาดมา ได้ลูกละ2 บาทเหมาหมดทั้งร้านเลย ครับ มาแล้วก็เราก็มาผ่านะครับ เนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มา ขูดใส่นะครับ ยีเอาเนื้อมันนะครับ มันจะอร่อยที่สุดตรงเนื้อนี่แหละครับ เนื้อมันจะออกเหมือน มะเขือเทศครับมะเขือเทศครับ นี่ครับ พอได้เสร็จครับพอ เม็ดมันครับเม็ดเหมือน มะเขือเทศ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ที่บอกว่ามาชิมดูเนี่ย บางเจ้ามันก็อร่อยครับ บางเจ้าก็ไม่อร่อย แต่เราต้อง เลือก วันนี้มันปลอดสารนะครับ ไม่มีอะไร ได้มาแล้วก็ทำเลยครับ เราต้องไปต้มก่อนนะครับ เพื่อความ สะอาด ยีเสร็จแล้วก็ไปต้มนะครับ ทิ้งไปนะครับ นี่ครับ ยีครับ ยีไม่ลงก็ใส่น้ำหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ มาทำน้ำฟักข้าว โอ้ ล้มโดนกล้องล้ม <laughs> โอเคครับยังเห็นอยู่นะครับ แบบร้อยไม่พอใส่อีกครับ นี่หามๆอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ ลูกนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ แต่พอใช้ได้ ลูกเอาสุกๆ นะครับ มีเยอะครับเยอะมีเยอะใส่เยอะ ครับ แดงเลยลูกนี้แดงเลย แนะนำลูกหำๆใกล้จะสุกนะครับแต่เม็ดแดงๆ สีสวยครับ แดงเลย เนื้อไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับ ครับ ใส่เข้าไปครับ ทำทีเดียวเยอะๆเลยนะครับ ครับ ครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ถ้ากินทุกวัน แต่นานๆกินทีอาจจะขี้แตกก็ได้นะครับ นะครับ เรียบร้อย คนนะครับโลนคนคน นะครับ ครับ เดี๋ยวไปต้มต่อนะครับ ครับ ต้มเคี่ยวให้สุกนะครับ นี่นะครับ เอาไปเคี่ยวครับ เคี่ยวครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวไปอย่างนี้ครับคนไปด้วยครับ จนให้มัน เดือดแล้วค่อยมาผึ่งไว้ให้เย็นนะครับ ครับคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ หอมครับหอมเหมือนน้ำมะเขือเทศเลย แต่เป็นกลิ่นของฟักข้าวครับ ครับคนไปเรื่อยๆนะครับ ครับคนประมาณ10 นาทีนะครับ ครับเดือดแล้วนะครับ หอมครับสุกเก็บไว้ได้นานนะครับ เราทำเพื่อเก็บไว้ได้นานครับ เพราะถ้ากินสดๆนี่ก็เสี่ยงพยาธิด้วยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็มากรองนะครับ กรองไว้ปล่อยให้เย็นนะครับ อ้าวน้ำสีสวยมากเลยครับ โอ้ ได้1 ลิตรพอดีครับ4 ลูก โอ้มีเยื่อมีเนื้ออยู่ครับเนื้อเยอะมากเลย เนื้อฟูมากเลย โอเคครับ ปล่อยไว้เย็นนะครับปล่อยเย็น ครับ พอน้ำ อุ่นๆหน่อยแล้วนะครับ ก็มาปรุงกันเพราะว่าถ้ากินอย่างนี้มันรสชาติแปลกๆครับ กินได้ไม่เยอะ เกลือก่อนนะครับเกลือ1 ช้อนชา เกลือ1 ช้อนชา ครับ แล้วก็น้ำผึ้งครับน้ำผึ้ง2 ช้อนโต๊ะ นี่ครับ2 ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย เรียบร้อยครับ น้ำตาลอีก2 ช้อนโต๊ะครับ ครับโอเคครับ น้ำ1 ลิตรนะครับ น้ำฟักข้าว1 ลิตร คราวนี้ หัวใจหลักครับคือให้รสชาติละมุน ผมใส่เลมอนครับเลมอน ครึ่งลูกครับเลมอนครึ่งลูก ใครมีมะนาวใส่มะนาวนะครับแต่พอดีผมชอบเลมอนครับผมเลยใส่เลมอน ครับ ครึ่งลูกนะครับ เลมอนครึ่งลูก นี่ครับ เลมอนครึ่งลูก ลูกใหญ่เกินครับแต่ไม่เป็นไร มันจะหอมเปลือกเลมอนนะครับ เรียบร้อยครับ คนครับ โอ้ ได้ 3-4 รสชาติเลยนะครับ ฟักข้าว น้ำผึ้งเลมอน โอเคครับ ชิมดูครับชิมดู สุดยอดครับ ฟักข้าวผสมน้ำผึ้งเลมอนครับ แช่ไว้กินได้หลาย เดือนนะครับ